สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ชาวราศีตุลประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ สี่ ตุลาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับท่านที่มีงานประจำ งานข้าราชการ ทหารตำรวจนะคะ ผู้พิพากษา ผู้บริหาร ผู้นำองค์กรใหญ่ๆนะคะ รวมทั้งท่านที่เปิดกิจการส่วนตัว มีอาชีพอิสระที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ มีความก้าวหน้าแล้วก็ได้รู้จักนะคะ ได้เปิดตัว ได้เปิดตัวธุรกิจ ได้มีชื่อเสียงขยับขยายมากขึ้น มีความรุ่งเรืองในเรื่องของผลกำไรนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังเหมาะกับนักเรียนนักศึกษา คุณก็จะได้เกรดดีนะคะ มีผลการเรียนที่ดีขึ้น เรียนรู้เนี่ยก็ใช้เวลาน้อยก็สำเร็จง่ายนะคะ คือเป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลเนี่ยเร่งศึกษาเรียนรู้แล้วก็เร่งในเรื่องของการทำงานจะให้ผลดีมากในสัปดาห์นี้ คุณเองจะมีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็รู้จักใช้เหตุผลในการวิเคราะห์แยกแยะแก้ไขปัญหาต่างๆ แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก แต่คุณก็จะตัดสินใจได้ดีมากนะคะ สำหรับชาวตุล เรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะเป็นที่รักของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เหมาะกับพวกวิศวกรสถาปนิก พวกออกแบบต่างๆด้วย ถ้าค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่างรอบคอบเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มขึ้นนะคะ ได้ โอ ที หรือว่าได้เงินเสริมมากขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขัดสนในเรื่องของการเงินนะคะ ในการลงทุนแบบเก็งกำไรต่างๆ พวกนี้ก็อย่าเพิ่งผีผามลงทุนหนักๆนะคะ ในเรื่องของลาภลอยนี้ก็ยังไม่เด่นนะคะ อาจจะเป็นความเสี่ยงไป ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดถ้ามีการพูดคุยกันมาบ้างแล้ว ก็จะมีความจริงจังลงตัวมากขึ้น ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ หรือว่าเพศเดียวกันเข้ามาเกี่ยวข้องสนใจ ทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกหรือว่าใช้เวลาในการไตร่ตรองให้ดีนะคะ อาจจะเริ่มมีความจริงจังมากขึ้น เช่นเดียวกันค่ะ ท่านที่มีคู่แล้วก็จะมีความจริงจัง ต้องการลงหลักปักฐาน ต้องการมั่นหมายหรือว่าแต่งงาน หรือมีการย้ายเข้ามาอยู่นะคะ ความรักมีความมั่นคงลงตัวมากขึ้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ